สวัสดีครับ ก็พบกันเช่นเคยสำหรับพอดแคสต์รายการ Global Lab โดยมีผมธีรพัฒน์เมธานุเคราะห์จากฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ Krungthai XSpring เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ โดยเราก็จะมาเริ่มจากการ wrap up สภาวะตลาดต่างประเทศ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือช่วงระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 12 กรกฎาคม 2024 นะครับ ทางดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐ แล้วก็ดัชนีฮั่งเส็งของตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยต่างก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น พร้อมกันระหว่างสัปดาห์นะครับ โดยดัชนี S&P 500 ของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวขึ้นมา 0.87% มาปิดที่ระดับ 5,615.35 จุดนะครับ โดยมีปัจจัยที่นายพาเวลประธานเฟดเนี่ยมีการส่งสัญญาณชัดเจนนะครับในการที่จะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ประกอบกับรายงานอัตราเงินเฟ้อสหรัฐเดือนมิถุนายนที่ชะลอตัวลงเนี่ยก็ยิ่งตอกย้ำมุมมองของตลาดต่อการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟด นอกจากนี้เนี่ยนักลงทุนก็ยังเข้าซื้อหุ้นนะครับเพื่อเก็งกำไรผลประกอบการไตรมาสที่จะมีออกมาในสัปดาห์ถัดไปนะครับ ซึ่งรอบนี้เนี่ยก็จะมีหุ้นอย่าง Nvidia Apple Eli Lilly รวมทั้งยังมีหุ้นอย่าง Home Depot แล้วก็ Berkshire Hathaway ของ Warren Buffett เนี่ยมาเป็นตัวนำนะครับ แม้จะมีการขายทำกำไรออกมาในหุ้นอย่าง Microsoft Meta Amazon แล้วก็ Google ก็ตามนะครับ ส่วนดัชนีฮั่งเส็งของตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยก็บวกขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับ 2.77% นะครับ มาปิดตลาดวันศุกร์ที่ระดับ 18,293.38 จุดนะครับ นอกจากเซนติเมนต์บวกจากปัจจัยเรื่องของดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยก็ยังมีตัวเลขส่งออกของจีนที่ออกมาเนี่ยดีเกินคาดนะครับ แม้ว่าอัตราเงินเฟ้อกลับมาชะลอตัวลงก็ตามนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนักลงทุนก็ยังเก็งกำไรนะครับว่าทางการจีนเนี่ยอาจจะมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกรอบนะครับในการประชุมใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีนที่จะมีขึ้นในสัปดาห์ถัดไปนะครับ ส่วนหุ้นที่นำดัชนีรอบนี้เนี่ยก็จะเป็น Alibaba AIA Tencent ธนาคาร China Construction แล้วก็หุ้นอย่างเหมยฉวน หากเอ่ยถึงบริษัทเสื้อผ้าที่ชื่อว่า Fast Retailing เนี่ยก็เชื่อว่านะครับหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับหรือว่ามักคุ้นกับชื่อนี้สักเท่าไหร่นักนะครับแต่หากเป็นชื่อของ Uniqlo เนี่ยน่าจะเป็นที่รู้จักของคนหมู่มากนะครับโดยเฉพาะในหมู่นักช็อปว่าเป็นแบรนด์ร้านค้าปลีกเสื้อผ้าที่จำหน่ายสินค้าที่มีคุณภาพนะครับแต่ในราคาที่ย่อมเยาซึ่งบริษัท Fast Retailing เนี่ยก็เป็นบริษัทจากประเทศญี่ปุ่นนะครับก็เป็นเจ้าของแบรนด์ดังกล่าวนะครับที่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมียอดขายเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับจนปัจจุบันเนี่ยเป็นผู้ผลิตและก็ค้าปลีกเสื้อผ้ารายใหญ่สุดเป็นอันดับ 3 ของโลกในแง่ของรายได้นะครับ ซึ่งในพอดแคสต์นี้เนี่ยเราก็จะมาดูกันนะครับว่าบริษัทนี้เนี่ยมีดียังไงนะครับโดย Fast Retailing เนี่ยถือว่าเป็นบริษัทเก่าแก่ของญี่ปุ่นนะครับ ก่อตั้งขึ้นในปี 1919 นะครับหรือว่าประมาณ 75 ปีก่อนนะครับที่จังหวัดอุเบะนะครับยามากุชินะครับของประเทศญี่ปุ่นนะครับเริ่มแรกเนี่ยก็เป็นร้านจำหน่ายเสื้อผ้าผู้ชายนะครับชื่อว่า Main Shop OS นะครับซึ่งคำว่า OS เนี่ยก็มาจากชื่อย่อบริษัทในขณะนั้นนะครับก็คือโอโกริ โซจินะครับซึ่งก็เป็นชื่อของผู้ก่อตั้งนะครับก่อนที่ในปี 1984 เนี่ยก็มาเปิดเป็นร้านขายเสื้อผ้าทั้งของผู้ชายและก็ของผู้หญิงนะครับที่เมืองฮิโรชิมานะครับในชื่อว่า Unique Clothing Warehouse นะครับต่อมาก็ย่อให้สั้นขึ้นนะครับเป็น Unique Clothing นะครับแล้วก็ในปี 1988 เนี่ยบริษัทก็มีการขยายธุรกิจไปยังเกาะฮ่องกงนะครับโดยจัดตั้งเป็นบริษัทร่วมทุนแต่ในขั้นตอนการจดทะเบียนจัดตั้งเนี่ยมีการผิดพลาดนะครับตัวอักษรตัว C ที่อยู่ในชื่อเนี่ยถูกพิมพ์ผิดมันเป็นตัวอักษรตัว Q นะครับแต่บังเอิญนะครับที่ตอนนั้นเนี่ยมิสเตอร์คาตาชินะครับซึ่งเป็นทายาทรุ่นถัดไปเนี่ยชอบชื่อนี้นะครับเวลาอ่านออกเสียงนะครับจึงย่อลงนะครับจาก Uni Clothing มาเป็น Uniqlo นะครับ ส่วนชื่อบริษัทเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงจากโอโกริโชจิมาเป็น Fast Retailing ในปี 1991 แล้วก็มีการขยายสาขาไปทั่วประเทศนะครับ โดยในเดือนเมษายนปี 1994 เนี่ยก็มีจำนวนกว่า 100 สาขานะครับแล้วก็ขยายเพิ่มขึ้นเป็นกว่า 500 สาขาในปี 2001 นะครับซึ่งในปีนั้นเนี่ยยอดขายแล้วก็กำไรของบริษัทเนี่ยก็แตะจุดสูงสุดนะครับในประเทศญี่ปุ่นนะครับก็เลยจำเป็นต้องมีการขยายธุรกิจไปยังต่างประเทศนะครับโดยแยกเป็นอีกหนึ่งบริษัทแล้วก็ประเดิมเปิดสาขาที่ประเทศจีนแห่งแรกนะครับที่นครเซี่ยงไฮ้และก็อีกสาขาที่ประเทศอังกฤษนะครับแล้วก็มีการขยายตัวต่อเนื่องนะครับมาเป็น 3,578 สาขานะครับณสิ้นปีการเงิน 2023 นะครับที่ปิดงบไปเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ทั้งนี้เนี่ยสำหรับประเทศไทยเนี่ยก็จะมีประมาณ 62 สาขาคราวนี้เราก็มาดูภาวะการแข่งขันของอุตสาหกรรมนี้นะครับโดยบริษัทที่ชื่อว่า Mordor Intelligence เนี่ยซึ่งเป็นบริษัทวิจัยตลาดเนี่ยคาดว่าอุตสาหกรรมค้าปลีกเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มทั่วโลกเนี่ยมีมูลค่าตลาดประมาณ 1.3 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐในปี 2024 นะครับแล้วคาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น 1.8 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐในปี 2029 นะครับหรือคิดเป็นอัตราการเติบโตเฉลี่ย 4.6% ต่อปีนะครับแม้คาดว่าจะมีการเติบโตเนี่ยแต่อุตสาหกรรมนี้เนี่ยถือว่ามีการแข่งขันที่สูงนะครับเนื่องจากมีผู้เล่นจำนวนมากนะครับซึ่งก็คาดว่าผู้เล่นรายใหญ่ 10 รายแรกเนี่ยมีส่วนแบ่งตลาดประมาณแค่ 9% นะครับในแง่ของรายได้นะครับซึ่งใน 10 รายเนี่ยก็นำโดยบริษัทอย่าง Inditex ของสเปนนะครับซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์ Zara นะครับตามมาด้วย H&M ส่วน Uniqlo เนี่ยของ Fast Retailing เนี่ยมาเป็นอันดับ 3 นะครับ ทั้งนี้เนี่ยในจำนวน 10 รายแรกเนี่ย Fast Retailing นะครับมีการเติบโตของรายได้มากสุดนะครับในปีการเงินที่ผ่านมานะครับในจำนวน 10 รายนะครับซึ่งก็เชื่อว่ามาจากเรื่องของ ความชื่นชอบของผู้บริโภคนะครับในแง่ของตัวสินค้าที่เป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะครับแต่ว่าขายในราคาย่อมเยาแล้วก็เป็นสไตล์ที่คนเอเชียเนี่ยชอบกันนะครับเรามาดูในแง่ของงบการเงินกันบ้างนะครับหากย้อนกลับไปตั้งแต่ปีการเงิน 2004 เนี่ยที่เรามีการเก็บข้อมูลเนี่ยพบว่ารายได้ของ Fast Retailing เนี่ยเติบโตเป็นบวกทุกปีนะครับยกเว้นปีการเงิน 2020 ที่ลดลง 12% นะครับเนื่องจากผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 นะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็มีการปิดเมืองนะครับโดยมีในปีการเงิน 2023 เนี่ยบริษัททำรายได้เกือบ 2.7 ล้านล้านเยนนะครับหรือประมาณ 17,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วก็เพิ่มขึ้น 20% จากปีการเงิน 2022 นะครับซึ่งถือว่าเป็นอัตราการเติบโตมากที่สุดในรอบ 8 ปีนะครับ ส่วนกำไรสุทธิในปีการเงินที่ผ่านมาเนี่ยอยู่เกือบ 300,000 ล้านเยนนะครับหรือประมาณ 1.9 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งก็เพิ่มขึ้น 8% year on year นะครับ ส่วนผลการดำเนินงานในงวด 9 เดือนแรกของปีการเงิน 2024 เนี่ยทั้งรายได้และก็กำไรสุทธิของบริษัท Fast Retailing เนี่ยเติบโตถึง 32% แล้วก็ 37% ตามลำดับนะครับทำให้ในคาดว่าในปีการเงิน 2024 เนี่ยบริษัทจะมีการสร้างสถิติรายได้และก็กำไรสุทธิให้เห็นนะครับโดยล่าสุดเนี่ยบริษัทก็มีการปรับประมาณการกำไรจากการดำเนินงานของปีการเงิน 2024 เนี่ยซึ่งจะปิดงบในเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยเป็น 470,000 ล้านเยนนะครับหรือว่าประมาณ 2.9 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับเพิ่มขึ้นจากเดิมที่คาดไว้ว่าจะอยู่ที่ประมาณ 450,000 ล้านเยนนะครับหลังผลประกอบการครึ่งหลังเนี่ย ถือว่าเพิ่มขึ้นแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นปีที่ 3 ที่บริษัทเนี่ยจะมีการทำกำไรสูงสุดเป็นสถิติติดต่อกันนะครับ โดยผลการดำเนินงานไตรมาสสิ้นสุดเดือนพฤษภาคมเนี่ยบริษัทมีกำไรจากการดำเนินงานเพิ่มขึ้น 31% นะครับเป็นประมาณ 140,000 ล้านเยนนะครับซึ่งก็สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้นะครับแม้รายได้จากการดำเนินงานในที่ประเทศจีนเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับแต่ก็ได้ผลการดำเนินงานที่แข็งแกร่งจากตลาดอเมริกาเหนือยุโรปรวมทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาช่วยชดเชยนะครับสำหรับความน่าสนใจของหุ้น Fast Retailing เนี่ยนอกจากผลประกอบการที่โดดเด่นแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของที่บริษัทเนี่ยจ่ายเงินปันผลออกมาอย่างสม่ำเสมอนะครับมาตลอดนะครับนับตั้งแต่ที่เราเก็บตัวเลขตั้งแต่ปี 2003 เนี่ยมาจนถึงปี 2023 นะครับก็คือ 20 ปีแล้วนะครับบริษัทมีการจ่ายปันผลทุกปีมาตลอดนะครับแล้วก็เป็นปันผลที่เป็นเทรนขาขึ้นเกือบจะตลอดนะครับมีแค่ลดลงปีเดียวก็คือปี 2016 นะครับแต่ว่าในแง่ของอัตราผลตอบแทนเนี่ยก็ยังไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับเมื่อเทียบกับราคาหุ้นนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสไตล์ของบริษัทญี่ปุ่นนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าบริษัทนี้เนี่ยมีการทำกระแสเงินสดสุทธิเป็นบวกมาตลอดนะครับก็ถือว่า แม้ว่าจะมีการลงทุนในเรื่องของตัวสินทรัพย์ถาวรเนี่ยแต่ก็ยังมีเหลือเก็บนะครับจนทำให้ล่าสุดเนี่ยตัวบริษัท Fast Retailing เนี่ยมีเงินสดในมือถึง 10,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวนะครับ ปัจจุบันหุ้นของ Fast Retailing เนี่ยก็ซื้อขายในตลาดหุ้นโตเกียวนะครับตัวย่อก็คือ 9983 นะครับแล้วก็มีมูลค่าตลาดเนี่ย ประมาณ 13 ล้านล้านเยนนะครับหรือว่าประมาณ 82,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ แต่หากนักลงทุนท่านใดสนใจหุ้นตัวนี้เนี่ยล่าสุดทางธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนเนี่ยก็ได้ออกตราสารแสดงสิทธิ์ในหลักทรัพย์ต่างประเทศของบริษัท Fast Retailing นะครับซึ่งจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์โตเกียว มีสัญลักษณ์ซื้อขายในกระดานของ SET นะครับก็คือ Uniqlo 80 นะครับก็คือ UNIQLO 80 นะครับเพื่อที่ให้นักลงทุนไทยเนี่ยสามารถซื้อขายหุ้นตัวนี้ได้บนกระดานตลาดหุ้นไทยครับ ก่อนปิดท้ายรายการนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจลงทุนหุ้นต่างประเทศเนี่ยก็สามารถลงทุนได้กับ KTX ผ่าน KTX Intertrade แล้วก็พบกันใหม่รอบหน้าเช่นกันนะครับสวัสดีครับ